กันนะครับผมสวัสดีทุกโต๊ะทุกท่านด้วยเลยกันนะวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นมแบนคาเฟ่นะครับฟังจากชื่อนะวันนี้งานอะไรเอ่ยนะฮะวันนี้ Simple Taste นะครับ New Year's Party นะครับ
New Year Party นะครับ
by นมแบนคาเฟ่นะวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆจากช้างด้วยนะครับ
ครับ
ดูนะครับมองมาบนเวทีนะครับขาวมากเลยนะฮะ
อะไรอะไรขาวครับ
เสื้อครับ
โอ้
นะเรามีแบบว่ามีของนะฮะ ของมาแจกด้วย rare item ทั้งนั้นนะครับโถเอ้ยทำไมไม่ให้ผมก่อนวะเนี่ย
ครับ โอ้
อ่ะ
สั่งช้างหรือยังอ่ะ
สั่งหรือยังยังไม่ได้สั่งฮะ
สั่งไม่ได้สั่งนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นสิทธิพิเศษวันนี้สำหรับคนที่
สำหรับ
กินช้างใช่ไหมฮะสายเขียวนะผมบอกแล้วสายเขียวนะผมบอกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วสายเขียววันนี้มา เพื่อไม่เป็นการเสีย เวลานะครับขอเชิญนะครับคนสวยที่สุดนะครับสวยที่สุดในร้านเลยวันนี้
ครับ
ใครรู้ตัวว่าสวยที่สุดฮะ มีไหมเขาไม่รู้หรอกถ้าเราไม่เชิญเนาะอ่ะเชิญคุณอายฮะมาขอเสียงปรบมือให้คุณอายหน่อยครับผมมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย
มาเลยนะครับ
มาละมาละมาละ ปิดตาไว้นะครับเดี๋ยวคนที่บ้านไม่ชอบนะปิดตาไว้ มาละมาละมามานะครับมันอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงนี้นะกล้องนะกล้องนะสวยๆเอางี้ดีกว่าสองสาวฮะสองสาวอยู่สองสาวแบกให้หน่อยสาวแบกให้หน่อยมาอยู่ตรงนี้โอ้ย ชื่อร้านมันไม่แมทกับเนาะมา มานะครับนับช่วงเวลาต่อจากนี้นะฮะเอาเป็นว่าเราจะมอบรางวัลให้ผู้โชคดีแล้วกันนะวันนี้ ใครไม่ถูกหวยเนาะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนมแบนคาเฟ่มาปลอบใจกันเอง มา หนึ่งสองเดี๋ยว อย่าเพิ่ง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 อันนี้อะไรฮะรางวัลนี้เป็นอะไรฮะ สาวช้างฮะอะไรเอ่ยแก้วใช่ไหมอ๋อแก้วนี้ใส่น้ำแข็งวันนี้นะฮะพรุ่งนี้ก็ยังไม่ละลายเลยใช่ไหม <laughs> ได้มาเดี๋ยว มันเบียร์ช้างแล้วมันอะไรฮะโลโก้อะไรเอ่ย โอ้ช่างมันเถอะเนาะจะไปสนใจมาจับเลยดีกว่าฮะทุกคนรออยู่มา มา อะไรครับเลขอะไรฮะประกาศหน่อย นะครับอันนี้เป็น ID Line นะฮะไม่ใช่ <laughs> มา และผู้โชคดีของเรานะฮะเป็นแก้วใช่ไหมแก้วเขาเรียกว่าแก้ว แก้วยาติเนาะแก้วเก็บความเย็นนั่นแหละฮะ2 รางวัลนะ2 รางวัลนะครับผมผู้โชคดีท่านแรกคือ เดี๋ยวนะ มา คุณ คำพาครับคุณคำพาฮะคำพาต้นไหนเอ่ยคุณคำพาต้นไหนเอ่ย นี่นะครับสั่งเบียร์ไป500นะครับได้แก้วมูลค่า199ไปนะฮะ เราเล่นครับพี่เราเล่นนะฮะ เราเล่นนะครับคุณคำพาแก้วคำใสครับแก้วคำใสครับผมมาแล้วมาตากล้องพร้อมไฟพร้อมมา ตรงไหนเอ่ยอยากใกล้คนไหนใกล้เลยครับพี่วันนี้วันเดียวฮะไม่เป็นไร <laughs> มา1 2 3เลยครับแล้วพูดคำว่าอี้นะครับแล้วยิ้มจะสวยนะฮะ มา <laughs> มานะครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคุณคำพาด้วยและผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับได้รับแก้วของเราวันนี้มา พี่ทัพทิมครับพี่ทัพทิมครับคนไหนฮะ พี่ทัพทิมมัลลิกาหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> มาพี่ทัพทิมครับแสดงตัวพี่ทัพทิม1ฮะ พี่ทัพทิม2พี่ทัพทิม3ผมขอนะฮะทำไมมา มีไหมเอ่ย ท่านต่อไปท่านต่อไปนะท่านต่อไปไม่อยู่พี่ทัพทิมไม่อยู่นะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มา พี่นุจรีครับผมอ่ะไม่ต้องลุ้นกันเลยมา พี่นุจรีครับผมตรงไหนฮะ นุจรีครับผม ท้ายเบอร์มือถือ45ใช่ไหมพี่ถูกไหมเอ่ยโอเคครับเชิญได้เลยฮะเชิญรับของรางวัลนะฮะ มาใครจะสวยกว่ากันนะครับระหว่างผู้โชคดีกับคนแจกมา <laughs> ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะฮะอะไรครับต่อไปครับสาวๆฮะ rare item ชิ้นต่อไปฮะ โอเคนะครับอันนี้เป็น item สำหรับสายเขียวของจริงนะครับผมบอกไปเลยใครไม่มีเชยนะฮะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นเราเล่นมาเอ่ย มานะครับ2 รางวัลใช่ไหมฮะ จับเลยครับคุณ อายครับ และแล้วผู้โชคดีคนแรกก็คือ ฮะ อ๋อไม่ได้เขียนใช่ไหม มาละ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 นะครับ เลขท้าย2 ตัวเลขที่ออก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ นะครับ คุณ สักกรินครับผม คุณสักกรินนะ
ชื่อเท่มากเลยครับคุณศักริน
สักกรินดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณสักกรินอยู่ไหมครับผม มารับเสื้อว่ายน้ำจากช้างฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับโอ้โหนี่แหละนี่แหละนี่แหละที่สังคมต้องการตรงกลางเลยครับพี่ครับ มองกล้องเลยครับพี่อย่ามองด้านซ้ายฮะ ขอบคุณครับพี่สักกรินครับ อ๋อนะครับพี่ครับเสื้อตัวนี้อย่าซักนะพี่นะเดี๋ยวกลิ่นจะหายนะพี่โอ้โหจับทิ้งไม่จับทิ้งไม่เยื่อใยใยดีเลยนะฮะ ผู้โชคดีนะครับอ่อนปรียาครับผมพี่อ่อนปรียาครับผม โอเคนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ครับก่อนจะไปใช้สิทธิ์วันที่20นะฮะใช้สิทธิ์ของท่านวันนี้ก่อนนะฮะอ่ะ มาละมาละมา rare item ชิ้นต่อไปฮะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ไงฮะ หมวกวิบวับนะครับผมบอกเลยผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่าหมวกวิบวับเลยกันผู้โชคดีที่จะได้รับหมวกวิบวับวันนี้ก็คือ เขย่าหน่อยไหมนะฮะก็เผื่อจะได้ทั่วถึงทั่วถึงเห็นแต่มีด้านหน้าทั้งนั้นเลยนะ มา เอาเป็นงี้ผมขออภัยนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะผม ตอนประถมผมไม่ตั้งใจเรียนภาษาไทยนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับพี่ขอโทษด้วยฮะ เอาผมเรียกนามสกุลแล้วกันนะพี่ขอโทษนะครับพี่ นามสกุลปัญญาทิพย์ครับ คนไหนฮะคนไหนนามสกุลปัญญาทิพย์ครับ มีไหมเอ่ย เลขท้ายนะครับ สองตัวล่างงวดหน้า44นะครับเบอร์โทรมาแล้วมาแล้วนะฮะมาแล้ว มาแล้วนะครับได้รับ rare item นะครับหมวกวิบวับจากช้างเลยกันนะครับปะโถ อยากได้ซะจริงๆเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มามีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ นะครับเขากระซิบมาบอกว่าเป็นกระปุกน้ำนะครับที่เก็บเหล้าแต่ถ้าแถวบ้านผมนะครับเอาไว้ดองยาได้เลยนะ <laughs> มานะครับมี2รางวัลใช่ไหมฮะ จัดไปนะครับผู้โชคดีท่านต่อไปฮะจะได้รับ rare item นะครับมา ผู้โชคดีคนแรกฮะคุณศรีปราดครับผม ศรีปราดฮะศรีปราด คนไหนฮะคุณศรีปราดครับผม หอพักกิฟก๊อฟใช่ไหม โอ้โหมาแล้วมาแล้วมีไหนมีไหนมีไหมครับมีไหมครับมาจัดไปครับพี่ครับ โอ้โห มาเลยนะฮะมาเลย อ๋อนะครับตัวแทนมาแล้วตัวแทนมาแล้วนะครับ ผมไม่อยากเข้ากล้องนะครับ ผมไม่อยากเข้ากล้องนะ <laughs> อ่ะ นะครับ อีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งผู้โชคดีหนึ่งท่านแล้วกันนะฮะ คุณปิยะธิดาครับผม คุณปิยะธิดาครับผม อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย คุณปิยะธิดานะครับ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่เอง มา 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 ป๊าดโถ อันเท่าไหร่เนาะ อันเท่าไหร่เนาะ กินกี่ขวดก็นี่ถึงจะได้อย่างเขาเนาะ อ่ะ มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหม หมดแล้วใช่ไหมฮะ หมดแล้วใช่ไหม เออ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว หมดแล้ว ต้นหน้าได้อะไรไหมฮะ เนาะ ไม่ได้อะไรเลยเนาะ ทำไงดี ต้องกินกี่ลังดี อ่ะ นะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณสาวสวยจากช้างแล้วกันนะ แล้วก็ขอบคุณคุณอ้ายแล้วกันนะ วันนี้ที่มามอบของรางวัลนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ